ทุกคนนะคะอยู่ใน รอบนี้ส่งกันเร็วนิดนึงแต่ว่าอยู่ในรายการอินเตอร์ทอยนั่นเอง เย่ไปแกะเลย อุ๊โปร ก็ตรงนี้ นะดูข้างหน้าก็รู้แล้วอ่ะ ช่างมันดีกว่า ไป ซึ่ง ก็ข้างหน้าจะเป็นแบบใสๆเห็นนิดนึงนะคะแล้วก็มีเป็นหน้าของตัวละครชื่อยูจิโร่ ฮามะยูจิโร่นะฮะ อยู่เป็นน่าจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดนะเป็นพ่อของบากิ เดี๋ยวขยับมา นี่ก็ นี่ด้านข้างจะมีเป็นตั้งท่า เดาอันนี้มาจากอนิเมะปกติส่วนด้านหลังก็จะมีแบบให้ดูว่ามีอะไรบ้างประมาณนี้ แล้วก็เดาว่า มีคำเตือนอะไรนิดหน่อยเหมือนเดิม ด้านข้างเหมือนกับอีกข้างนึงนะฮะข้างบนเนี่ยไม่มีอะไร ด้านล่างก็ไม่มีข้างล่างเนี่ยเป็นคำเตือน นี่ งามอยู่ ปึ๊บ เอาทำไมมีชุดออกมาด้วย เอาหมดยัง ไม่มีแล้ว ด้านข้างนี้อะไร อ๋อมีพื้นหลังให้นะฮะนี่เป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยอยู่เป็นเหมือนสนามแข่งนะฮะนี่มีคนยืนเชียร์อะไรพวกนี้ด้วย ก็ดูอันนี้ก่อนเลยถ้ากันเพราะว่ามันโผล่มาให้เห็นแล้วซึ่งว่าข้างในมันเป็นเหมือนแบบกระดาษอะไรสักอย่างไม่รู้ข้างในนะคะ ทำให้ชุดมันออกมาเป็นรูปร่างนี้ ตอนที่เราจะใส่เราต้องดึงขึ้นมาดึงขึ้นมันก็หลุดให้เลย คือมันออกจากข้างในอยู่แล้ว ข้างในเหมือนแค่แบบทำให้มันดูติดกัน ไม่ให้มันกระเด็นหาย ระวัง โอเค ไปเลย พิว มา ซึ่งก็เนี่ยฮะ ดูส่วนนี้ก่อนเลยแล้วกันดูตรงไหนดี เอามือไป มันก็ นี่นะฮะดูตัวก่อนเลย <laughs> ไม่รู้จะให้ดูอะไร เนื้อตัวเป็นอย่างนี้นะฮะตัวมันดูใหญ่แปลกๆเดี๋ยวท่าทางน่าจะใหญ่กว่าตัวปกติ1:12อันนี้เป็นตัว1:12นะฮะ แต่ข้างหน้านี่จะมีแบบกล้ามตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างก็มีเป็นกล้ามปกติเลยไม่ค่อยเจอเป็นรอยแผลพวกนี้แต่ว่าไม่น่ามีแข็งแรงเกิน นี่นะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบกล้าม เยอะมากใส่เกงในตัวเดียวนะฮะต้องไปใส่ชุดให้มันก่อน นะ แล้วก็จะมีเป็น นี่ เรียกอะไรวะ อันนี้นะเอาไป รับหน่อยไม่มีใครรับเลย เนี่ยเป็น รองเท้าก็คือเท้าปกติแหละแค่ใส่รองเท้าไปมันดูเหมือนหลวมๆเหมือนแบบรองเท้าเล็กมากอะ เห็นว่าลงแบบประมาณร่องเท้าอีกนิดเดียวจะแบบแยกอะของนิ้วอะแต่นิ้วเท้าอะ <laughs> นิดเดียวโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งอะประมาณนั้นถ้าทางน่าจะรองเท้าเล็กมากน่าสงสาร ก็จะมีเป็นหัวยิ้มเหมือนยิ้มอะยิ้มแบบยิ้มเบ่งพลัง <laughs> แล้วเบ่งพลัง เบ่งก็มี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะมันมีคล้ายๆกันสองแบบมีสองอันอะ มันเหมือนกันไหม อันนี้คือด้านข้างมันจะยิ้มขึ้นเหมือนยิ้มบางทีน่าจะแบบประมาณจะชนะแล้วก็ยิ้มอย่างนี้ส่วนนี้คือเบ่งพลังนะฮะดูตรงปากเอาส่วนที่เหลือเหมือนกันหมด แต่ที่แตกต่างที่สุดเลยนั่นก็คือ เจ้าอันนี้ฮะ เพราะอันอื่นเนี่ยอย่างเช่นอันนี้อันที่ดูไป ผมมันจะขึ้นมานิดหนึ่งแต่ขึ้นไม่เยอะ ส่วนตัวปกติเนี่ยผมจะลงมาหมดเลย นี่ส่วนนี้เป็นแบบเบ่งพลังแบบมั่นใจ 100% ส่วนอันที่เหลือนี่ไม่รู้ แล้วก็จะมีเป็นที่มือใส่อยู่ก็เป็นมือกำเหมือนเดิมกำต่อย กับเป็นมือแบบยังไงเขาเรียกเขาใช้อะ <laughs> ปาก อธิบายไม่ถูกดูให้หน่อยนี่ เป็นมือแบบติดกันอย่างเงี้ยติดกันหมดอะเหมือนทหารอะแต่มันไม่ได้เอานิ้วลง นี่นะฮะ แล้วจะมีมือแบบสำนักงาน ไม่ใช่หรอกมันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนแบบจับเหมือนมั้ง มันก็บางทีลงพื้นอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยคล้ายๆสไปเดอร์แมนอะ แล้วก็มีมือแบบมือแบบเหมือนโกรธ นี่ฮะเบ่งพลังมั้งถ้าเบ่งพลังแบบไม่กำมืออะ ได้แหละผมไม่รู้ แล้วก็มีอันหนึ่งคล้ายๆกันเอาวางเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวจะแยกไม่ออก เอาเปรียบเทียบกับอันนี้ไหมล่ะ เพราะอินก็ดู <laughs> ขนาดอินดูยังไม่รู้เลยตรงไหนแตกต่าง มันคล้ายๆกันนะฮะก็เดาว่าคล้ายๆกันแหละ แล้วก็มีเป็นนิ้วชี้ ไม่ใช่นิ้วชี้นะนิ้วมันชี้ นิ้วชี้ แล้วก็มีเป็นนิ้วมือปกติไม่ได้แบบกำไม่ได้แบบกิ่งอะ ปกติเลยปล่อยปกติ นะฮะก็แล้วก็มีตัวชุดซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก เอาออกมาได้ไหม นี่ฮะเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ทำให้มันเสื้อมันติดกันอยู่ซึ่งเสื้อจะเป็นแบบผ้าปกติผ้าลื่นนุ่มๆนี่ไหมจับแล้วนุ่มๆเลย นี่เป็นไง เนื้อตัวผ้าก็ดีอยู่ แต่ข้างล่างนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นผ้าแบบไหนแต่เชื่อว่าแต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่แบบเดียวกันและดึงไม่ออกด้วย ดึงไม่ออก อ่ะ เกือบไปแล้วไง นี่นะก็เป็นกางเกงมีไอ้นี่เข็มขัดเหมือนเข็มขัดให้เวลาแบบใส่จะได้ยืดๆออกมาได้หน่อย ซึ่งผ้านี่มันแบบไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นผ้าแบบนุ่มๆผ้าลื่นๆใช่ไหมส่วนนี้จะเป็นผ้าแบบ เหมือนเรียบๆอ่ะ
ผ้าร่มหนูนะ
อ๋อผ้าร่มเย่ พรม ลองใส่ชุดนี้มาได้ไหม เดี๋ยวขอลองใส่เสื้อก่อน
ในด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าด้านนี้นะ นี่คือหน้านะ ดูต้องดูตรงกระเป๋าอะ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ผิดสลับด้านนะ
แล้วจะใส่เท้าเข้าไปยังไง
ถอดเท้าก่อนก็ได้นี่
เอากันลองใส่ถอดเท้าก่อนแล้วเท้าถอดง่ายด้วย แล้วก็เสื้อไหม
ไม่ต้องใส่แล้วพอละ
แล้วใส่เท้าก่อน
โชว์กล้ามมันกล้ามมันสวยนะของกล้ามมัน
ใส่รองเท้าไหมใส่รองเท้าข้างนั้น
ตัวนี้ออนต้องชอบเหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่อยู่ นี่ ซึ่งก็เราไม่ได้ใส่เสื้อนะฮะเพราะว่าโชว์กล้าม <laughs> กล้ามเท่ดี แต่ว่าเสียดายมันไม่มีมือกำแบบปล่อยๆน่าจะเอาไว้จับเสื้อได้เท่ๆเลย นี่นะฮะก็เป็นอย่างนี้ เท่มาก ถึงตัวมันจะดูเหมือนแบบโดนกดลงอะแต่แบบส่วนอื่นนะกล้ามเยอะมากจริงๆ <laughs> เหมือนแม่บ่นเลย ไม่ยอม ซึ่ง ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับบากินะฮะผม นี่นะฮะพ่อสู้กับลูก ตะกี้ตกบันไดได้หน่อยฮะนี่เมื่อเทียบกับตัว1:12กันแล้วอ่ะ
ไม่ได้เดินมาแล้วเนี่ย
ยังไม่เท่ากันเลย เป็นไงนี่นะฮะซึ่งก็ถ้าตามหลักความเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนไอตัวนักบาสที่เราเคยรีวิวนะฮะ ก็จะเขาจะตาแบบเหมือนแบบความสูงอะแต่ว่าไซส์จริงๆอะของมันที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกคือ1:12เห็นไหม นี่ต้องมีเพื่อนอีกคน คุณลุงต้องมา คุณลุงฮังของเรานั่นเองนี่ ซึ่งเขาว่าได้เตี้ยสุดแล้วเนี่ย นี่เมื่อเทียบกัน นี่เตี้ยกว่าบากีบากีเตี้ยกว่าคุณพ่อ ซึ่งตัวคุณพ่อเนี่ยจะเป็นตัวแบบ
แต่ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสเกลเดียวกันแสดงว่าในเรื่องจริงๆอ่ะพ่อมันสูงกว่าบากีนะ
ใช่
เข้าใจไหม
เราเหมือนมีคลิปหนึ่งเราเคยบอกนะว่าฮังมันสูงประมาณเท่าไหร่ ถ้าประมาณได้จริงๆนี่น่าจะห่างกันสักประมาณ20 เซนในชีวิต
ไม่แต่นี่อันนี้ไม่เกี่ยวไงนี่คนละสเกลกันหรือเปล่าไง
ใช่ใช่ แต่อินเดาว่าสเกลเดียวกันมันห่างกันมากเลยด้วย
เราเทียบอย่างนั้นไม่ได้ลูกเพราะบางบริษัทเขาทำไม่เหมือนกันไงลูกเขาทำคนละสเกลกันอันนี้มันสเกลของเขาอ่ะมันเลยเป็นอันนี้ต้องอิงอันนั้นบริษัทเดียวกัน
ซึ่ง
เพราะฉะนั้นตัวมันอ้างอิงกันได้ว่าตัวเนี้ยในเรื่องเนี้ยในเรื่องเดียวกันในตัวนี้มันสูงกว่าตัวนี้นะ
อ๋อ อ่ะ
อย่างถ้าสมมติไอ ตัวเนี้ย
นักบาสนะ
สมมติ เราไปซื้อตัวอื่นมาเนี่ย เรามันเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็จะคนละไซส์กัน ไอตัวสูงก็คือสูงกว่าแต่มันคือไซส์มันคือขนาด1:12เหมือนกัน1ต่อเท่าไหร่เนี่ยลองดูเนี่ยเห็นไหม
ได้
เนี่ยมันคือเท่ากันนี่ลองไปเข้ามาในกล้องหน่อย
นี่ มันไว้นี่ใช่ไหมอันนี้คือบริษัทเดียวกันมันทำอย่างนี้ คือ1:12ของเขาคือแบบหนึ่งแล้วเขาก็มาขยายพวกนี้ตามเรื่องจริง
แต่จริงๆแล้วไอ้พวกตัวนั้นมันมี1:9นะป่าก็ไม่แน่ใจตัวไหนมัน1:9ตัวไหน1:12ตัวไหน1:10
แต่ว่าเดาว่ายังไงก็ตามจะนี่ไม่ใช่1:9แน่นอนถ้าดูจาก1:12นี่ห่างแล้วต้อง3อ่ะต่อ3อ่ะมันต่อ3มันต้องเยอะแหละ นี่ เอาวางอ่ะ แล้วก็เท่ใช้ได้ชอบมาก แต่ผมคิดว่าตัวเสื้อเนี่ยมันดูเล็กไปหน่อยมันน่าจะใส่ยาก แต่ว่าผ้าเขาต้องทำมาดีเพราะว่าต้องทำให้มันยืดหยุ่นได้แต่ไม่ได้แบบมากเพราะเขาต้องทำขยะขนาดมาประมาณพอดีอยู่แล้วทำให้มันยืดได้เพิ่มนิดนึง ก็เลยถึงจะใส่เข้าไปได้ มันก็มีดีเทลพวกนี้ดีใช้ได้ ผมให้9 จาก 10ก็อย่างที่บอกบางทีมันก็จะแบบน่ากลัวหน่อยแล้วก็ส่วนรองเท้าผมไม่ค่อยชอบเลยมันดูเหมือนแบบรองเท้าเล็กอะมันคับไปผมแบบปวดเท้าแทนอะเข้าใจความรู้สึกเลย แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรลืมติดตามบ๊ายบาย ถึงมาต้องได้ใช้